ค่ะ สวนอินทผลัมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่บ้านโนนทองดอนหวานเฮานี่ครับผม
อยู่บ้านไหนก็ค่ะ
บ้านโนนทองดอนหวานนี่ครับผม อันนี้มันสุกครับ อันแบบนี้ลูกสุกครับผมบ่ได้เสียด้วยครับ มันสุกครับผม มันสุกครับผม
อันนี้สุกว่าซั่นเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้เสีย อันนี้สุกเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เสียค่ะ กินได้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าตุ้ยกะปีสิลองกินให้เบิ่ง หวานพ่อแม่พี่น้อง หวาน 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 ค่ะ
ราคาพิเศษครับ งาน 160 ปีสารคามครับ พิเศษ แต่แบบนี้จะเป็นน้ำผึ้งเลยครับ
ค่ะ เฮ็ดหลายอย่างพร้อมแต่ค่ะ มีทั้งข้าวแต๋นพร้อม มีทั้งข้าวแต๋น มีทั้งขนมทองม้วนพร้อมเด้อ ขนมปังกรอบก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ หลายอย่าง นี่ ค่ะ อันนี้เพิ่นได้รับแม่ดีเด่นเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ประเภทแม่ผู้เป็นเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย คุณแม่นางหนูเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คุณแม่นางหนู นามมูลตรี พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ เพิ่นก็ได้ปลูกสวนอินทผลัมพร้อม พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ โลละ 100 พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โลละ 100 โลละ 100 นี่ แซ่บแซ่บหวาน ป้าซิมเบิ่งแล้วหวาน อันนี้สิแม่นครึ่งกิโลแม่นบ่พ่อค้า
แม่นครับ
อันนี้ครึ่งกิโล 50 บาท พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มาซื้อ มาแวะ มาหา มาอุดหนุนได้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มาซื้อ มาแวะ มาอุดหนุนได้เลยค่ะ มีให้เลือกหลายอย่าง พ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง อินทผลัม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอนโตนเอ็นเต้นอยู่นี่ล่ะ เออ อย่า อย่า เออ อุ้ย ตาแซ่บ ตาแซ่บ พ่อแม่พี่น้อง หวานกรอบ หวานกรอบ พ่อแม่พี่น้อง หวานกรอบมากเลย เออ หน่วยสุก หน่วยสุกก็แฮงหวานเด้ พ่อแม่พี่น้อง หน่วยสุกนี่ก็แฮงหวาน พ่อแม่พี่น้องเลย ค่ะ เนี่ย อันเนี้ย หวานกรอบ หวานกรอบเด้อ พ่อแม่พี่น้อง หวานกรอบ หวานกรอบ หวาน กรอบพ่อแม่พี่น้อง หวานกรอบ
มีเค็มมีหวานครับ
หวานกรอบ หวานกรอบ
อันนี้เค็มครับ 3 ถุง 50
อี โอนโตนเอ็นเต็นอยู่พ่อแม่พี่น้อง เหลืองอร่ามอยู่นี่ล่ะ มาซื้อมาอุดหนุน มาหาได้พ่อแม่พี่น้อง
ไฟดับ
พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มาซื้อมาอุดหนุน มาหาได้พ่อแม่พี่น้องค่ะ
ถุงเดียว
อันนี้หวานครับ
หวานเหรอเอาไม่เอาหวานมาก
ครับ เค็ม
เออ เค็ม
มีหวานมีเค็มแต่อันข้าวแต๋นเพิ่นนี่ ค่ะ คันเฮามักหวานเฮาก็เอาน้ำตาลหลาย คันเฮามักบ่หวานเฮาก็เอาน้ำตาลหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ มาอุดหนุนได้เด้อค่ะ มาอุดหนุนได้พ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดี